โอ้โหเซิร์ฟนัวเลยครับอ๋อมนุษย์กับ angel เคเรียวพาร์ด อืมสวยได้ค่าหัวครับ โอ้ตอดเกาะดีดีอืม สวยตายไปอีกหนึ่งครับ เอ็ม Hack ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมเนี่ยก็จะมาเล่าหัวผลมังกรแบบโหดๆกันนะผมนะผม ซึ่งเซตที่ผมเล่นเนี่ยก็จะเปลี่ยนจากสองดาบมาเป็นสองไอ้นี่นะครับผม เอ่อเป็น หอกคาตาคุรินะผมนะเพื่อการ combo ที่ค่อนข้างจะโหดนะครับแล้วก็เล่นกับเผ่ามนุษย์เงือกนะ
Okay.
เป็นเซตที่ค่อนข้างจะโหดเลยนะผมว่าผลมังกรผลที่ค่อนข้างที่จะตอดดีนะครับ นี่ก็เป็นส่วน stat นะครับ ได้แก่สายผลนะครับผมนะผลมังกรสายผลเห็นแล้วก็ของแต่งนะได้แก่ผสมวันโดฟาครับ นี่ เป็นวันที่ค่อนข้างจะดีนะสำหรับวันนี้บอกพวก stat อะไรต่างๆเนี่ยดีมากครับพวกหมัดพวกดาบอะไรมานี่แล้วก็ stat สายผลนะครับ น่าจะบีประมาณหูเดี๋ยวเริ่มหน้า let's go ว้าว ทำไมไปถึงลงอย่างงี้ โอ้มีกระดูกออกมา เปิดก่อนเลยกันครับ เผ่ามนุษย์ด้วยแล้วก็เรียบร้อยไม่รอดหนึ่งคนนะผม มีพอเท่ามาด้วยครับ อืมเปิดคนนี้ก่อนเลยแล้วกัน อืมลากไปในมิติไม่โดน คนนี้ไม่ได้เปิด พี วี พี เว้ย อืมหมัดก๊อต โอ้คอมโบมิตรภาพซะด้วย ผมสู้ได้อยู่ครับถ้าเกิดผมเปิดเผาแล้วนะ จำไม่ผิดฝั่งเขามีมนุษย์หนึ่ง ผมปิงด้วยดู แปลงร่างเลยกันครับ อะไรเพื่อน หายไปไหนละ หายเฉยเลย เรียบร้อยตายไปอีกหนึ่งคนอยู่บนนี้ได้ยินเสียงอยู่ ชาร์จรออะไรคือเพื่อน เรียบร้อยตายคู่ อืม นี่อารมณ์เนี่ยฮะ น้ำแข็งเข้าเซิร์ฟมาอีกหนึ่งครับ เออดูดิเกมอย่างปิงเลยนี่ แอบตัวตายคนหนึ่งอะ อืม พอเท่า น้ำแข็งเพิ่งออกเซฟมาเรียบร้อย ว่าจะดึงเข้าไม่ตีแต่ตายก่อนครับ ซึ่งหลอดเผาผมก็ไม่ค่อยดีจะลดเลยนี่ แล้วก็เรียบร้อย ตอนนี้คุณแม่ก็ได้มาโผล่เซิร์ฟก็จะไปเริ่มล่า let's go ซึ่งเซิร์ฟนี้ก็มีโลพาดยืนอยู่นิ่งก็จะเปิดเข้าก่อนเลยแล้วกัน แล้วผมก็ดึงไม่โดนเฉยเลยนี่ โอ้ ลีโอพาดสองคน very good อีกคนนึงผมไม่ทราบผมว่าเขาน่ะเผ่าอะไรครับ แต่รู้คือลีโอพาดมีเผ่าสกายหนึ่ง แต่อีกคนนึงเผ่าอะไรก็ไม่รู้ โอ้ the best combo มิตรภาพนี่นี่ พี่ตาก็สู้นะ อ๋อตุยตาประตูโดนเสือสองตัวลุมไม่เป็นไร เขาวาร์ปหนีได้ไงล่ะ แต่รอเผาเขามาดูสิ มาสแปมกันนะเหรอ โอ้โหเซิร์ฟนัวเลยครับ อ๋อ มนุษย์กับ angel เคเรียวพาด อืม สวยได้ค่าหัวครับ ซึ่งบัตรซุปวีหนึ่งก็แทบที่จะไม่มีคนใช้เลยนะผมนะครับผมก็เลยมาล่ากับมังกรนะ เอ้ยเรียวพาดอยู่ตรงนี้ สายฟ้ามานี่เลย เอ็งเปิดอะไรวะ มาเรียวพาดคนนี้เลยมา อือหือ มิตรภาพไม่เป็นไรเว้ยเพื่อน มีไม่ตาย ถ้าเกิดมียังมีเกาะอยู่นะ ถ้าเกิดผมไม่มีผมอาจจะเกือบตายได้อยู่ อืมเรียวพาดนี่ก็สแปมต่อต่อจังเลยนี่ โอ้โห แล้วผมดึงไม่ค่อยโดนแล้วไง yes โลมาก โลจริง โลจัด สวย ไม่แต่ค่าหัวเยอะเท่านั้นเลยน่ะ โอ้โหเรียวผ่านบินไปไหนนั่นน่ะ อืม โอ้ตอดเกาะดีดี อืม สวย ตายไปอีกหนึ่งครับเห็นปะ ได้มาหมื่นเจ็ดทั้งนั้นเลยอะครับ สามคนสายฟ้าเรียวผาดสอง แต่เกาะผมหายแล้วเลย ตอดเกาะแตกอย่างไวเลยนี่ แต่ลืมไปนี่ว่าเผ่ามนุษย์ไม่แปลก โอ้ มาอีกหนึ่งคนละ สู้ยากนะครับ สวยสวยสวยก่อเด้ง สวยอือหือเกาะเด้งก็ใช้ได้อยู่ ไม่ต้องหนีไม่ต้องหนี ไม่ต้องหนี บอลยักษ์มา อีกคนนึงคอยช่วยอีกคนนึงคอยหนี จะตายแล้วจะตายเต็มที่แล้วนะ เออโดนดึงกลับเรื่อยๆไว้เขาเปิดเผ่ามนุษย์ได้ละแย่ละ อืม อะไรกันครับเนี่ย คือจะลุมผมอย่างเดียวเลยเหรอ สามสิบเอ็ม คนเดียวในเซิร์ฟนะฮะ หรือเปล่า น่าจะไม่คนเดียวนะ มาดูแต่ละคนนี่ในค่าหัวเยอะๆ เออเออโดน skill หนึ่งเรื่อยๆเลยเว้ย อะไรมนุษย์อะไร เรียวผาดคนนู้นจะตายเต็มที่อะ ดีที่มีแต่เรียวผาดไม่ได้เผาเงือก เชน สวยอืมสองทับสาม นะระยะอย่างไกลเลยนี่ ใช้ของแต่งอะไรนี่เผื่อนระยะโคตรไกลเลย มาสแปมกันนะเหรอ โอ้โหวับ สวย โอ้สายฟ้ามาต่อเลยเว้ย อะไรจะเปิดแล้วหนีฮะ สรุปคือไม่มีเพื่อนคือหนี นี่มีแค่ไอ้นี่นะเพื่อนหมัดซุป วี หนึ่ง เนี่ยนะ เดี๋ยวเขาจะมาอีก นี่เป็นเวนอมมาเห็นปะเห็นปะ มีคนมาก็จะลงมาสู้เลย ผมจะเล่นสายฟ้าก่อนแน่นอนอะ เวนอมก็น่าจะน่าจะเอามาตอดเกาะผมละ อะไร อะไร เล่นเวนอมหมดละ โอ้โหโอ้โห ตัวน่ารำคาญดีเนี่ย อืมสวยอย่างน้อยก็ฆ่าได้หนึ่งครับเกาะเด้งมาอยู่ คิดหรือเวนอมจะสู้กับมังกรได้อะฮะ สวย แล้วผมยิงยิงแม่นอยู่ด้วยนะ มอนเพื่อน สวยครับ อืมผมมีเกาะไม่โดนขัด skill ดึงพลาดดึงพลาด เป็นร่างเต็มนานๆเลยวันนี้ ผมแปลงร่างบ้างงั้น อืมแปลงร่างเป็นมนุษย์เองอะ คนเดิมว่าได้ใช้เรียวผาดแค่เปลี่ยนเป็นเวนอม แสงมาแสงมา แสงทีมไหนเอ่ย อืม อ่าโดนคาบูชาก็นั่นแหละครับ น่าจะโหดเลยนะผมนะสำหรับหมัด superhuman นะครับ ขนาดเป็นหมัดที่แบบเกือบจะถูกลืมแล้วน่ะเออสำหรับในการเล่นพวกผลมังกรอะไรเงี้ย เอ็ม Hack ว้าวพิมพ์เสร็จปุ๊บออกเกมไปทันทีเลยครับผม เจอมังกร โหดเกินไปออกเซิร์ฟหนีไปเลยน่าจะมีเพียงเท่านี้นะผมสำหรับการล่าหัวด้วยผลมังกรล่าแบบโหดๆนะผมนะครับ ล่าจนโดนร้องว่า เอ็ม Hack เออคิดดู ก็ใครชอบเนี่ยก็ลืมฝากกดไลค์ใจติดตามผมนี่ไปครับ Goodbye.